อ้าว
จังนะ ดูสิ
มันพอที่ไหนเล่าพอเปล่า
ไม่พอลูก
มีเท่าไหร่คะ มันทอนเหรอคะ
ตังเหรียญไม่หยอดไม่ได้ลูกต้องรอ
อ่ะ
อ่าทอนน่าจะทอน ระดับนี้นะนี่ หยอดตรงนี้ หยอดตรงนี้
เอาชาพีชไหม เอาอะไรดีนะ
อันนี้กดกดกด
พ่ออะไรคะ
ไม่หยอดแล้ว กด นี่กดอันนี้กดอันนี้ กดเลย ว้าวลงมาแล้ว
ว้าวไหนหยิบให้พ่อสิ
อะไรครับ โอ้ตังทอนด้วยอันนี้เกหยิบไปลูกเดี๋ยวพ่อหยิบตังทอน หยิบตังทอน
เดี๋ยวรอเขารอส่งให้ตาม
เปิด ได้อะไรมานะครับ อ่าให้แม่ดูดิมันคืออะไรครับ
ได้อันนี้มาไหนดูซิได้อะไรมา
นี่สิ วันนี้สิ
อ่าไหนได้อะไรมาให้แม่ดูดิโอ้โหโค้กเอเนจี
วันนี้สิ
สามสิบบาทนะประมาณนี้
อืม
สี่สิบ
สามสิบบาท เอามาสามสิบบาท
น้องจะดูก่อนน้องจะเอาอันไหนน้องบอกพ่อก่อน
น้องจะเอาอันไหนน้องบอกแม่ก่อน
ชี้ชี้ก่อน เอาโกโก้ไหม
เอาโกโก้
โกโก้ไหมครับ
โกโก้ครับ
พ่ออ่านก่อนนะอันนี้มันแปลว่าอะไรเนี่ย
ไหน
มีโกโก้มั้ง
drink นิ้วโอ้โหนั่นไงโกโก้ใช่ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้ไหมอันนี้กาแฟอันนี้โกโก้ บีเคจะได้กินได้ไงพ่อหาโกโก้ให้หนู
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้
บีเคครับบีเคชอบกด
ให้
บีเคบีบีเคชอบกดตู้ไหมครับ
ต้องกดดูครับ
โกโก้เครื่องดื่มโกโก้อ่าชัดเจน นี่นะครับเราใช้ส่องเลยนะครับเราก็จะรู้เลยว่ามันคืออะไร
อ่าพ่อแปลให้แล้วมันคือโกโก้
ขึ้น ขึ้นเป็นภาษาไทยให้ชัดเจนนะครับโกโก้นะครับ อันนี้ฝายน้ำล้นกินไม่ได้
พ่อจะกินฝ่ายน้ำล้นไม่ได้นะ
เอออันนี้อันนี้แปลแล้วฝายน้ำล้นเช่นกันนะครับอันนี้มีรูปองุ่นนะครับเรามาดูกันว่ามันคือ
แม่ แม่ขอ
เติมความหวานสดชื่นโอเค
อ่า
อ่ะอันนี้หนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเดี๋ยวพ่ออ่ะนี่หนึ่งร้อยครับ
อะโกโก้อะโกโก้
อันนี้พอแล้วนะครับลูกอ่ะโกโก้ถึงไหมครับ ถึงด้วย
โอ้โหเก่งจังเลย
หยอดแล้วอ่ะลูกกดอันนี้นะถึงไหม อ่ะเหยียบเท้าพ่อเหยียบเท้าพ่อขึ้นไป กดอึ๊บ มาแล้วลงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว
ว้าว
เปิดเอาเลย
วิเคหยิบมาเลย
เปิดเอาเลยลูก อ่ะเปิดครับพ่อช่วยอ่าเดี๋ยวเราจะกินโกโก้กันนะครับ
ไหนดูซิ
อ่าได้แล้วครับอ่าเอาให้แม่ดูสิครับให้แม่ดู
ไหนหันหน้ามาดูซิได้โกโก้ไหม
ตังอยู่ไหน
ไหนดูซิหลอดมีไหม
ตังไม่ได้ลูกเราจ่ายพอดีเราไม่ได้ตังทอน
ไหนเขาไม่ได้ตังทอนไหนแม่ขอดูหลอดหน่อยได้ไหม โอ้โห สุดยอด
ไป
วันนี้เริ่มไหม
พอแล้วได้ครบแล้วลูกครบแล้วครบแล้ว
พอแล้ว
ครับเลยหนึ่งเรื่อง